สวัสดีครับ วันนี้ มาดูสวนยางพารากันหน่อย เรื่องราคายาง ตอนนี้ค่อนข้างถูก ถูกมาก แต่คนที่มีพื้นที่ปลูกสวนยาง ก็ปลูกกันไป บางพื้นที่ ที่ปลูกแล้วออกดีหน่อย พอๆกับภาคใต้สมัยก่อน ก็ยังพออยู่ได้ แต่เป็นพื้นที่บางพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม มันก็ไม่ค่อยออก ราคาก็ถูก ก็จะพอกับการใช้จ่ายหรือเปล่า เรื่องนี้ <laughs> ก็ไม่แน่ใจแล้วแต่พื้นที่เนาะ ก็ดูกันไป ปลูกแล้วก็ปลูกกันไป เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง อย่าหวังพึ่งใคร ค่อนข้างยาก เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างวิกฤตนิดนึงแหละ บอกวิกฤตก็คงวิกฤตอยู่ ทุกอย่างมันก็เข้ามา เราก็ต้องแก้เอง แก้กันไป แต่พื้นที่นี้ก็ออกดีนิดนึงอ่ะ ก็เหมือนคล้ายๆคล้ายภาคใต้ ภาคใต้ก็มีปัญหาว่าฝนตกมาก จะกรีดยางไม่ได้ เพราะฝนตกมากๆ แล้วต้นมันเปียกเนาะ ต้นเปียกแล้วจะกรีดไม่ได้ จะทำให้ต้นเป็นเชื้อรา ต้นเป็นเชื้อรา แล้วกรีดก็น้ำยางก็ ถ้าฝนตกต้นเปียก น้ำยางก็จะไม่ลงถ้วย เรื่องโรคเชื้อราเอาแน่แล้ว ต้นเปียกก็ น้ำยางจะไม่ลงถ้วย เพราะน้ำยางก็จะไหลออกข้างนอก ไม่ไหลลงถ้วย ไอ้ลงถ้วยมันจะไม่ไหลลง ก็จะไหลออกไม่ลงถ้วย แต่ถ้า กรีดไปนานๆ ทุกอย่างอ่ะต้องมีโรคหมด ยางพาราก็มีโรค โรคพอมีเป็นโรคแล้วไม่ถึงก็ตายเลยหรอก โรคแรกๆที่เขาเจอกันก็คือ เขาเรียกโรคหน้าตาย น้ำยางจะไม่ออก น้ำยางไม่ออกลงถ้วย น้ำยางจะไม่ออก กรีดก็ไม่ออก แล้วก็จะเป็นมากขึ้นมากขึ้น เป็นหลายๆต้น หลายๆต้น พอเป็นมากๆ แต่ถ้ายางมันแก่ ต้นแก่เนาะ ต้นแก่มากๆอ่ะ ต้นแก่มากๆ อายุ 20 ปี 20 ปีขึ้นไป ก็ขายได้ ต้นยางอ่ะ ต้นยางก็ขายได้ ราคาก็อยู่กับแล้วแต่ช่วงไหน ที่ต้องการมาก ส่วนมากเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ของเบาๆ ใช้ได้หมดอ่ะ ไม้ยางก็ต้องการเยอะอยู่ ขายได้ ยิ่งต้นใหญ่ก็ราคาก็จะแพงอยู่ ก็ถ้าเขาปลูกยาง ช่วงนั้นก็ได้น้ำยางเนาะ แล้วพอต้นแก่ก็ขายเนื้อไม้ได้อีก ก็มีประโยชน์แล้วแต่ ใครจะปลูกอะไร แต่ก็ต้องดูพื้นที่ด้วยอ่ะ พื้นที่ไหนที่ ปลูกแล้ว จะโต ต้นจะโตดี แล้วน้ำยางออกดี เพราะกว่าจะออกก็7 ปี 10 ปี ก็ต้องดูกัน พื้นที่ตรงไหนที่เหมาะสม ส่วนมากจะเป็นภาคใต้ ภาคใต้ก็ฝนตกเยอะก็กรีดไม่ได้ แต่ภาคตะวันออกก็ ออกดี ออกดีกว่าภาคใต้เนาะ จะออกดี เพราะฝนค่อนข้างน้อยนิดนึง ก็จะได้กรีดได้เยอะ เยอะกว่า กรีดได้เยอะกว่า พื้นที่อื่นก็ต้องดูกัน เพราะว่า จะบอกทั้งหมดผมก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าแล้งมากนัก น้ำยางมันก็ไม่ออกหรอก และราคาแบบนี้ด้วย ยิ่งแย่เลย เนื้อไม้ไม่ต้องพูดถึง ขายได้แน่นอน แต่ต้อง 20 ปีขึ้นไปนะ ราคาจะดีหน่อย ถ้าต้นใหญ่ แล้วไม่สูงก็ราคาจะดี แต่ยางพารามันคงเป็นไปไม่ได้ ต้องปลูกถี่ก็ต้องการน้ำยาง ต้นที่มักจะเล็กและสูงก็ราคาไม่ดีเท่าไหร่ ก็ปรับไป ก็คล้ายๆปลูกป่าเหมือนกัน ใครชอบปลูกป่าก็ปลูกป่า แต่เรื่องการปลูกป่าก็พยายาม ให้ห่างนิดนึง อย่าถี่ อย่าให้ผอม ถ้าถี่มันจะผอม ต้นจะสูงตรง แต่ราคาไม่ดี แต่ถ้าปลูกห่าง ต้นก็จะอ้วนใหญ่ ก็จะได้ราคาดี ความสูงก็สูงไม่มาก แต่เราก็ต้องแต่งกิ่งเนาะ เนี่ยขายยางพาราเขาก็แต่งกิ่งกันแต่มันสูงไป ยางพาราเนี่ยแต่งกิ่งสูงเกินไปก็ เป็นเจ้าของสวนแต่ก็ไม่ดีสูงเกินไปไม่ดี ไม่ดีตรงไหนอะกิ่งก้านใบมันน้อย น้ำยางมันก็น้อยอะที่จะปรุง ต่ำมากนักเขาก็ไม่ชอบ แต่ก็กรีดไม่สูงอะเพราะยางพาราก็จะกรีดอยู่ต่ำๆแค่ช่วงนี้ ช่วงนี้คน เมตรกว่าขึ้นไปแค่คนกรีดถึง ถ้ากรีดดีๆไม่เข้าต้นมากนัก เข้าเฉพาะเปลือก แล้วก็มันก็จะกรีดอยู่ได้หลายปีอยู่ แต่พอนั่นเขาก็สอยพอถ้าสอยด้านบนแล้ว มันก็เข้าต้นแล้วตอนนี้ก็คงใกล้โคนแล้วล่ะ สอยได้อยู่ ตอนนี้ก็คนกรีดก็จะเหนื่อยเมื่อยแขน ตาเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็สอยเข้าต้น ก็ไม่ได้ระวังมากแล้วตอนนี้ ก็จะเต็มที่กับมัน วันนี้ก็แค่มาดูสวนยางกัน ไม่มีอะไร คุยกันไปตามภาษาไอ้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เปิดดูเปิดชม และกดติดตามนะครับ ไม่มีอะไรขอบคุณ ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขมากๆแล้วกันร่ำรวยร่ำรวยครับผม